สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอการหมอยาสมุนไพรไทยค่ะ วันนี้หมอการก็จะมานะคะนำเสนอนะคะบอกเล่าเกี่ยวกับสรรพคุณของขึ้นฉ่ายค่ะ นี่ค่ะ สรรพคุณของขึ้นฉ่ายว่าขึ้นฉ่ายเรามีสรรพคุณอะไรบ้างค่ะ กล้องไม่นิ่ง <laughs> ที่ถือขากล้องมันขยับนิดนึงค่ะ ทีนี้ก็ขึ้นฉ่ายนะคะ ขึ้นฉ่ายเป็นไม้ ต้นเล็กๆนะคะ ขึ้นฉ่ายเนี่ยค่ะ ใช้ทั้งต้นนะคะ ใช้ทั้งต้น แต่วันนี้หมอการก็ตัดรากเขาออกแล้วนะคะ ตัดรากเขาออกเพื่อที่หมอการจะไปปลูกต่อ <laughs> หมอการจะไปปลูกต่อนะคะ ใช้ทั้งต้นนะคะ รสเย็นนะคะ รสของเขานี่คือรสเย็นนะคะ รสเย็นหอมสรรพคุณนะคะ ลดความดันของโลหิตนะคะ แล้วก็บำรุงร่างกายนะคะ แก้เบาหวานได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ แก้เบาหวานได้ด้วยนะคะ แก้เบาหวานได้ แล้วก็ผักขึ้นช่ายเนี่ยนะคะ ผักขึ้นช่ายหาง่ายนะคะ ราคาก็ไม่แพง แล้วก็เอามาประกอบเป็นอาหารได้หลายอย่างนะคะ เช่นเราก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่แกงจืดนะคะ แล้วก็ใส่ยำต่างๆนะคะ ใส่โจ๊ก ใส่ต้มเลือดหมูก็ได้ แล้วก็ทำเป็นผัดนะคะ ผัดกับรวมผักอะค่ะ ผักรวมหลายๆชนิดนะคะ รวมๆกันเนาะ ก็ได้นะคะ แล้วก็จะทำเป็นชานะคะ ทำเป็นชาเราก็คือเอาไปตากแห้งหรือใช้ใบสดก็ได้ค่ะเพื่อนๆ หรือว่าใช้ใบสดก็ได้นะคะ ใบแห้งก็ได้สดก็ได้นะคะ ทำเป็นชาดื่มก็ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ทำเป็นชาดื่มก็ดี แล้วเราก็เอาผักนี้มากินเพื่อสุขภาพของเรานะคะ ที่จะได้สุขภาพของเราดีขึ้นนะคะ มีประโยชน์มากมายค่ะ ที่ถ้าเรารู้วิธีใช้แล้วก็ใช้อย่างให้ถูกวิธีนะคะเพื่อนๆ ถ้า เพื่อนๆนะคะ มีความสงสัยหรือไม่เข้าใจประการใดนะคะ หรือว่า ไม่เข้าใจวิธีใช้ยังไงนะคะ แล้วก็ ถามได้นะคะ ถามได้เดี๋ยวหมอการมาตอบให้นะคะ หมอการก็จะมาตอบฝากเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นสมุนไพรด้วย แล้วก็เป็นผักนี่เองค่ะ ทีนี้เราก็มาปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเรานะคะ คือเหมือนแบบว่าเรามากินอาหารนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา เพราะว่าตัวนี้เขาใช้ได้ผลนะคะ ที่จะลดความดันแล้วก็เบาหวานได้ค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็มาประกอบเป็นอาหารแล้วก็เป็นชา ทีนี้ คนที่เป็นความดันจะลดเร็วมากค่ะ ตัวนี้ คือก็เราก็ทำประกอบอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแบบว่าให้เรา สุขภาพนะคะดีขึ้นเราแบบรักษาสุขภาพของเราแบบธรรมชาตินะคะเหมือนกับใช้ธรรมชาติบำบัดอะค่ะคือเราก็จะได้แบบแข็งแรงเนาะการที่ไม่มีโรคนะคะเป็นลาภอันประเสริฐเนาะมันจะทำให้เราแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ห่างไกลโรคอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแบบว่า สบายใจเนาะการที่เราแบบว่าไม่ต้องแบบว่ามีโรคประจำตัวมากมายจะต้องคอยพึ่งแต่ยาอย่างเงี้ยค่ะ คือการที่เราจะทำให้เราแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เราก็เปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเรานะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เวลาประกอบอาหารเราก็ใส่ตัวนี้ลงไปเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะได้แบบว่า มาเปลี่ยนนะคะ มาเปลี่ยน ใน มาเปลี่ยนแบบว่าคุณค่า ในร่างกายของเราว่า การที่เรากินตัวนี้เสริมเข้าไป มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทีเล็กๆน้อยๆไปค่ะ ค่อยๆรับประทานไปนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอันตรายนะคะ เพราะว่ามันเป็นผักอยู่แล้วเนาะเป็นผักพืชสวนครัวของเรานะคะ ที่ว่าอย่างเช่นเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือกินโจ๊กกินอะไรแม่ค้าเขาจะใส่ให้เราค่ะ พยายามกินผักนะคะ พยายามกินตัวนี้เยอะๆนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องแบบว่ามีโรคประจำตัวมากมายเน้นผักนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะเพื่อนๆเนาะเพื่อสุขภาพที่ดีพลามัยที่ดีนะคะ สุขภาพดีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่เป็นโรคเป็นภัยใช่ไหมคะ เราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงค่ะเพื่อนๆเนาะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ หมอการก็ขอบคุณนะคะ ที่ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้หมอการนะคะ เพื่อหมอการจะได้นำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ ที่จะให้เพื่อนๆนะคะ ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มิตรทางใกล้ทางไกลนะคะ ที่อยู่ประเทศไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีขอบคุณมากๆนะคะ ที่มีมาติดตามรับชมมาเป็นกำลังใจให้หมอการขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญรักษาภาคคุ้มครองทุกๆคนนะคะ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะโรคภัยไข้เจ็บก็ขออย่าให้มาแพร่งพายนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะ เฮงเฮงรวยๆกันทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ